สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะก็มาขอบารมีธูปไอ้ไข่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ วันศุกร์นะครับที่ 28 กรกฎาคม 66 นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ
บที่สวัสดีพี่น้องที่เก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 66 นะพี่สมาชิกนะครับเนาะซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำและขอสวัสดีนะครับเนาะพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 28 ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเพิ่งเป็นวันมงคลด้วยเนาะวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็ขอ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อพี่สมาชิกกดการแจ้งเตือนไว้นะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาด แนวทางดีๆจากผมนะครับเนาะนะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันและกันนะครับผมเนาะนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยเด้อพี่สมาชิกนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับผมอ่ะนะครับมาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปชมแนวทางเมื่อวานกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเด้อพี่สมาชิกการนำเสนอเนาะสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกตัวเลขทั้งหมดที่ผมนำให้พี่สมาชิกได้ชมกันในวันนี้ก็ คัดมาจากแนวทางสูตรนะครับนำตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรมาให้พี่สมาชิกได้ชมกันไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งเนาะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่สมาชิกนะครับมีมามั่งไม่มามั่งนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมด้วยเด้อนะครับเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทาง ประกอบกับผลฮานอยวันนี้เท่านั้นเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ขอบคุณพี่สมาชิกไว้ด้วยกันและกันนะครับเนาะที่ยังติดตามแนวทางผมมาตลอดนะครับเนาะซึ่งวันนี้ก็มีแนวทางธูปไอ้ไข่ให้ด้วยเด้อพี่สมาชิกสำหรับใครชื่นชอบแนวทางธูปมงคลไอ้ไข่นะครับก็อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะ มาดูเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับวันที่ 27 เมื่อวานนะครับเนาะนะครับ กรกฎานะครับนะ ผมให้เด่น4กับ9เนาะสลับแนวทางเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะในสูตรผมให้เด่น4กับ9นะครับอ่ะเทียบเคียงสีนอยเด้อพี่สมาชิกนอยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะเป็นมัดรวมนะพี่สมาชิกผมไม่ได้แยกนอยเด้อนะครับ เป็นมัดรวมนะครับผมเนาะนะครับอ่ะมาเทียบเคียงผลกันเลยนะครับนอยกิจนะครับ119นะพี่สมาชิกเบิ้ลมานะครับนอยกิจเบิ้ลมานะครับเมื่อวานผมค่อยเฝ้าระวังเบิ้ลไว้อยู่เพราะว่า ถ้าแนวทางเบิ้ลไหลแล้วก็ต้องเฝ้าระวังนะครับสลับแนวทางเบิ้ลเนาะนะครับ <coughs> นะครับอย่างก็เขายังปลาปลายอยู่ผมก็เลยให้เฝ้าระวังเบิ้ลไว้เมื่อวานนะครับเนาะ4กับ9นะครับเนาะอ่ะ นอยกิจ11956นะพี่สมาชิก11956นะครับโอ้ไปจับ96เลยนะครับปกติก็90 91 92อันนี้จับโดดเลยนะครับ90 98 96นะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะ 19 9มาในตัวเด่นเด้อพี่สมาชิกแล้วก็56ไม่มาเนาะนะครับ9มาในตัวเด่นนะแต่เบิ้ลหน้านะพี่สมาชิกนะครับสลับในชุด3ตัวเนาะเบิ้ลไปอยู่ข้างหน้านะ119นะครับ56ไม่ลงนะครับ56ไม่มาเนาะนะครับ56ไม่มาขีดค่าไปนะครับแล้วก็พิเศษนะพี่สมาชิกนะครับ8 5 8 5 8หามานะครับเนาะ8 8หามา44นะครับมาแล้ว44นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับไม่ผิดหวังเด้อ44มาแล้วเมื่อวานนะครับเนาะ พิเศษ8 5 8 4 4เด้อนะครับเนาะนะครับ858มาไหม858หามาไม่มานะครับผมให้4กับ9เนาะ ในสูตร4กับ9ได้พี่สมาชิกแล้วก็ปกติเนาะ171หามาอีกแล้วนะพี่สมาชิก171ขีด44ชุดนี้ก่อนนะครับเนาะ ปกติ171หามาอีกนะครับ03นะครับอันนี้ไม่มาเลยนะครับเนาะอันนี้ไม่มานะ อันนี้ไม่เข้านะครับเนาะ4กับ9นะครับ แล้วก็ VIP นะครับ73945นะ VIP 73945 45มาตรงๆอีกแล้วนะพี่มาชิกรอบVIP นะครับเนาะ45ชุดนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ45 46 47มาใน45เด้อพี่มาชิกนะครับเนาะ นี่นะครับ45ตรงๆนะพี่มาชิกนะครับเนาะมา44มา44ตรงๆแล้วก็45นะกันเบิ้ลนะพี่มาชิกนะครับเมื่อวานนี้ก็ เบิ้ลลงเหมือนเดิมนะครับเนาะสลับ แนวทางเมื่อวานนี้ก็สรุปก็คือนะพี่มาชิกนะครับ เจาะ44กับ45นะพี่มาชิก <laughs> พี่น้องนี่แหละนะครับ44กับ45ใกล้เคียงกันนะครับเนาะ9มา39ไม่มีเนาะ9มาอยู่นะพี่มาชิกนะครับเนาะ9มาใน ตัวเด่นนะครับสำหรับ3ตัว9มาในหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับแล้วก็45เจาะนะครับสรุปก็คือนะครับ9มาในตัวเด่นนะพี่มาชิกหลักVIP ในชุด3ตัวเนาะแล้วก็ปกตินอยกิจนะครับ แล้ว <laughs> ก็พิเศษ44กับ45นะพี่มาชิกนะครับเนาะสำหรับเมื่อวานนะครับเนาะก็เบิ้ลมาจริงๆนะเมื่อวานเนาะก็เบิ้ลมานะครับเนาะก็ให้เราเฝ้าระวังเบิ้ลก็เลยจับ44กับ99แต่99ไม่มานะครับพี่สมาชิกก็ทำเต็มที่แล้วสลับแนวทางผมเมื่อวานนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับใครนำไปชิงโชคเมื่อวานนะครับเนาะนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อเด้อพี่สมาชิกกับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่28เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะวันนี้วันที่28นะวันอะไรก็รู้กันอยู่ นะเป็นวันมงคลด้วยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับขอให้มีความสุขนะครับพี่สมาชิกเนาะกับ ในวันนี้และขอให้โชคดีกับแนวทางผมนะครับ อ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อนะครับเนาะ อันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางเด้อพี่สมาชิกชอบก็ตามไอ้ชอบแค่ไว้จดไว้นะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ ฮานอยวันนี้แนวทางฮานอยเนาะ ฮานอย วันนี้ซึ่งมีแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะพี่สมาชิกอันนี้แนวทางธูปมงคลไอ้ไข่นะครับเนาะตอนนี้กำลังจุดอยู่เดี๋ยวให้พี่สมาชิกได้ชมกันนะครับเนาะ สำหรับใครชื่นชอบแนวทางธูปมงคลเด้อพี่สมาชิกนะครับ จันทร์พุธศุกร์ก็จะจุดธูปมงคลตะไคร่และไอ้ไข่ให้เนาะนะครับ วันที่ 28เด้อพี่สมาชิกวันนี้เนาะ28นะ8/7 อ่ะแนวทางฮานอยวันนี้เนาะวันที่ 28/7/66 นะพี่สมาชิกบันทึกไปทึกมาก็จะ อะไรภูมิแพ้ออกอาการนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวตัวเด่นนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ตัวเด่นเด้อ วันนี้วันหยุดครับพี่สมาชิกวันนี้วันหยุดนะขอมีความสุขในการพักผ่อนหรือใครไปทำบุญหรือนู่นนั่นก็ขอให้มีความสุขในการทำบุญเด้อพี่สมาชิกช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะก็ขอให้มีโชคมีลาภกัน ขอให้มีความสุขมากๆเด้อนะครับเนาะ อ่ะเด่นนะครับวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับนี่เลยนะ เด่นวันที่28ฮะ8กับ9นั่นนะครับพี่น้องมานะ8กับ9เด้อพี่สมาชิกนะครับในสูตรนะพี่น้องมานะครับก็ระวังเบิ้ลไว้อีก1วันนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับนะถ้าแนวทาง ผมก็ติดเบิ้ลด้วยวันนี้นะพี่สมาชิกแล้วก็ เฝ้าระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับสำหรับในวันศุกร์นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ แล้วก็2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด้อ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับชุดแรกเลยนะครับ8 4เนาะนะครับ8 5เนาะแล้วก็8 6เด้อพี่สมาชิกนะครับ9 1นะครับ9 3นะตัวเลขก็จะวนไปวนมาเนี่ยพี่สมาชิกนะครับ แล้วแต่ว่าแนวทางเราจับเข้ากับ น้องหน่อยเขาหรือเปล่านะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะ ติดเบิ้ลไว้หน่อยก็เหมือนเดิมนะพี่สมาชิกนะครับอันนี้การเบิ้ลเนาะ8 8กับ99เหมือนเดิมนะพี่สมาชิกอันนี้คือระวังเบิ้ลนะพี่สมาชิกดูดิว่าเขาจะลงหรือเปล่าวันศุกร์นะครับเนาะผมก็จะให้เฝ้าระวังวันศุกร์กับวันจันทร์นะแต่วันจันทร์รอบที่ผ่านมาไม่ลงนะครับสลับแนวทางเบิ้ลนะพี่สมาชิกนะครับเนาะตัวเลขเป็นไปได้หมดเด้อพี่สมาชิก วันนี้แนวทางผมติดเบิ้ลนะแนวทางสูตรพี่น้องมาเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ ต้องมาดูลาวพัฒนาจะติดเบิ้ลด้วยหรือเปล่าสลับวันนี้นะเบิ้ลจะลงหรือเปล่าน้องหน่อยต้องมาลุ้นกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะ แต่ตัวเด่นก็2ตัวเด่นก็มี84 85 86 91 93 92นะพี่สมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวผมเน้นให้นะครับเนาะ ผมเน้นให้เด้อพี่สมาชิกนะยังไงขอให้มาในตัวเน้นเนาะนะครับ 8558เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ8558ชอบแค่ไว้จดไว้9229นะครับชอบแค่ไว้จดไว้เด้อพี่สมาชิกนะครับ ระวังนะครับให้ระวัง1ชุดนะครับเนาะ ให้ระวังเฉพาะชุดนี้นะครับชุดที่ตัวเน้นนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ <coughs> เพราะว่าเขามีหลายตัวนะครับทั้ง9กับ6มีหลายชุดวันนี้นะครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่พี่สมาชิกจะพิจารณาเนาะนะครับผมให้เฝ้าระวังเฉพาะ ตัวที่ผมเน้นให้นะครับระวัง62 9กับ6นะระวังกลับหัวมานะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้วก็การเบิ้ล88กับ99นี่แหละนะพี่สมาชิกหรือใครจะ พิจารณายังไงสลับในทางเบิ้ลก็ดูแล้วกันนะครับเนาะนะครับอันนี้คือเฝ้าระวังเหมือนเดิมนะครับเบิ้ลนะดูที่ว่าจะลงหรือเปล่านะครับสลับ วันศุกร์ที่ผ่านมานี่ ลงหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่น่าจะลงนะครับสลับในทางเบิ้ลเนาะนะครับ เอาวันศุกร์ที่ผ่านมาลงนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับเนาะนะครับอ่ะรอบวันศุกร์เฝ้าระวังเบิ้ลอีกนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็มา3ตัวเด่นเด่น3ตัวด้วยพี่สมาชิกนะครับ 3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับสำหรับใครที่จะเข้าบ้านก็ทักผมได้เลยเด้อทัก ID ได้เลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ จะไปรอชมสายด่วนในบ้านนะครับจะหนักจะเต็มแน่นอนเด้อนะครับเนาะ586เนาะ586 193นะครับแล้ว392นะครับนี่เลยนะครับสำหรับ3ตัวเนาะนะครับ586นะแล้วก็193แล้วก็392นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ สำหรับที่จะใครจะเข้าบ้านก็เข้าไปรอนะพี่สมาชิกเพราะว่าเวลา หน้าไลฟ์นะครับช่วงนี้เข้ายากมากเลยนะครับถ้าใครสะดวกเข้าก่อนก็ เข้าไปทักทายเพื่อนๆกันไปนะครับทักทายกันในบ้านก่อนเด้อพี่สมาชิกไม่ต้องรอหน้าไลฟ์นะครับเพราะว่า บางทีหน้าไลฟ์นี่ดึงไม่ทันนะครับเนาะนะครับอ่ะ จะขีดตารางสีแดงให้ก่อนนะครับ ทัก ID ที่จะสแกนก็ได้เหมือนกันนะพี่สมาชิกนะครับ สแกน QR code นะครับ นะครับ เดี๋ยว ขอย้อนอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยไปเอาเน็ตแล้วค่อยไปชมในทางธูปเนาะแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเด่น8กับ9นะแนวทางสูตรผมเด่น8กับ9นะครับพี่น้องมานะระวังเบิ้ลหน่อยนะพี่สมาชิกวันนี้เนาะเฝ้าระวังเบิ้ลนิดนึงนะครับเนาะดูดิว่าจะไหลเพราะเมื่อวานนี้เขาก็เบิ้ลอยู่นะพี่สมาชิกแต่หลังๆมานี้วันมาวันละหน่อยนะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลเนาะนะครับสองตัวเด่นก็มี84 85 86 91 93 92 88 99นะผมกันเบิ้ลให้ระวังเบิ้ลให้เนาะตัวเน้นผม85กับ92นะครับเนาะ นะครับ ระวัง6กับ9ด้วยช่วงนี้นะพี่สมาชิกระวัง6กับ9ด้วยนะครับเนาะหรือจะเฝ้าระวังนะครับก็สุดดูแล้วกันนะครับสำหรับ9กับ6เนาะ3ตัวเด่นก็มี5 8 6 1 9 3แล้วก็3 9 2นะพี่สมาชิกนะสำหรับแนวทางสูตรนะอ่ะดูในทางธูปมงคลไข่กันนะพี่สมาชิก อ่ะนะครับมาแล้วธูปมงคลตะไคร่หรือว่าไอ้ไข่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นี่เลยนะพี่สมาชิกธูปมงคลวันนี้นะครับจุดธูปขอเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับขอบารมีไอ้ไข่นะพี่สมาชิกสลับจะไปเที่ยวลาวหรือจะไปเที่ยวนอยก็ดูแล้วกันนะพี่สมาชิกนะครับสลับธูปมงคลวันนี้เนาะนะครับ อาจจะมืดๆนิดหนึ่งนะพี่สมาชิกมันย้อนแสงนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเขียนให้เนาะนะครับ ธูปมงคลวันนี้นะครับ264เดี๋ยวพี่สมาชิกนะครับ นะครับ264นะเดี๋ยวผมจะเขียนให้แป๊บนึง นะพอบารมีไอ้ไข่เหมือนเดิมตะไคร่เหมือนเดิมนะพี่สมาชิกส่วนมากก็ ธูปมงคลก็จะส่วนมากก็จะไปน้องหน่อยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะ นะครับชุดแรกเนาะ26นะพี่สมาชิก24เด้อนะครับก็64นะ49นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ แล้วก็29นะพี่สมาชิกเดี๋ยวกลับหัวให้ด้วยนะครับเนาะในชุด3ตัวเนาะจับได้ก็จะ264นะแล้วก็492นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับแนวทางธูปมงคลเนาะถ้าไม่ชัดเจนยังไงก็ไปชมในบ้านได้พี่สมาชิกสำหรับแนวทางธูปมงคลวันนี้เนาะก็ขอให้โชคดี ใครที่ชื่นชอบแนวทางธูปมงคลก็ขอบารมีไอ้ไข่นะพี่สมาชิกนะครับขอให้พี่สมาชิกโชคดีกันเนาะสำหรับแนวทางธูปมงคลเนาะเพราะว่างวด วันพุธที่ผ่านมาพี่สมาชิกก็ ปังๆกันในทางธูปมงคลไอ้ไข่อยู่นะครับสำหรับน้องนอยเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางผมเนาะยังไงก็ วันนี้ขอให้ปังๆทั้งในทางธูปมงคลแล้วก็ในทางสูตรนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะพี่สมาชิกบางทีขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆเนาะที่มีส่วนร่วมกับบางทีมาโดยตลอดนะครับเนาะว่าจะได้บ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดในการให้แนวทางบางทีขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันและกันเนาะสำหรับการให้แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่สมาชิกอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะเข้าบ้านก็ทักผมได้เลยนะครับเนาะนะครับสำหรับ ใครจะเข้าบ้านไปชมแนวทาง สายด่วนลาวพัฒนาวันนี้แล้วก็แนวทางเม็ดเดียวรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมก็จะส่งในบ้านนะพี่สมาชิกนะห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อนะครับเนาะนะครับช่วงนี้เข้าบ้านยากมากเลยนะพี่สมาชิกสำหรับใครที่อาจจะเข้าไปก่อนก็ทักอดีได้เลยนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเย็นมาลุ้นปังกันนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยแล้วก็แนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพไปด้วยเด้อไว้เจอกับผมคลิปต่อไป โชคดีเป็นของทุกคนครับเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to him. Come on. Shawty got the